โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็คุยกับ Dark Monster Game ที วี นะครับ และในวันนี้ครับ กูกดถ่ายไปยังวะ เออ โอเค มา โอเค ถ่ายแล้วครับ ถ่ายแล้ว โอเค มาครับ ผมเป็นเกมเมอร์ครับ ก็ เออ ทุกคนก็รู้กันอยู่นะ กูจะบอกทำไมวะ เฮ้ย ชุบ เฮ้ย จุ๊บ นี่ครับ นี่ เอาไอ้เชี่ยตีตีอีกแล้ววะ ไม่ชอบเลยอ่ะ กูไปแล้วไอ้สัตว์ ไม่มีดาบอีก อ่ะ ขอสักหน่อยเถอะ แล้วก็หนี ที เอ็น ที ครับ กูเบื่อ ที เอ็น ที นี้มากเลยเนี่ยนะ โอเค เออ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 ดาบกูล่ะ ช่างแม่งเลยเอ้ยเชี่ยเอ้ยโดนตีรัวๆเลย อ๋อรีบรีบวิ่งเลย หนีหนีหนีก่อน หนีดิ หนี โอ้โห โอเค รอดรอดรอด เฮ้ย เฮ้ย ลงไปดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยฟิน โอ้โอเค หนีหนีหนีได้ยัง มันเสียเวลาตรงนี้เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ ปอปอปอ กลับบ้านกลับบ้าน